สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่นี่พิษณุโลกนะคะ พอดีเราเดินทางมาจากเชียงใหม่ เราก็มาแวะพักที่พิษณุโลกก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินทางกลับนะคะ ตอนนี้ก็หาที่พักอยู่ในตัวเมืองนะคะ ชื่อว่าพาเพลินรีสอร์ทนะคะ เอฟ ซี ห้องก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในห้องนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราให้ดูข้างนอกก่อนว่า ข้างนอกบรรยากาศเป็นแบบไหนนะคะ ก็มีต้นนี่สวยงามมากเลยนะ เอฟ ซี แต่ถ้าเป็นกลางวันก็จะเห็นชัด นี่เผอิญเป็นกลางคืนเลยมองไม่ค่อยชัดนะคะ ดีนะที่ห้องไม่เต็ม เพราะว่ารู้สึกว่ารถจะจอดกัน เพราะว่าแอดลอมไม่ได้โทร ไม่ได้ คือเรา เราใช้ search หาเอานะคะ แอดลอมอยู่ห้องนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ว้าว อันนั้นต้นไม้จริงหรือว่าต้นไม้พลาสติกเนาะ ห้องก็กว้างนะคะ โอ้ มีมุม โอ้ อันนี้อะไร อันนี้ อ๋อ ปิดเปิดใช้รีโมทอื่น ดูก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่ อันนี้ไม่ใช่แต่ลูกบิด ไม่ใช่แต่กรอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ลูกบิดอย่างเดียวมี อันนี้ด้วย ก็เลยอุ่นใจหน่อยนะคะ ถ้าไม่มีอันนี้นะ ไม่อุ่นใจเลย แต่เฉพาะแค่ลูกบิดนะคะ ก็จะมีมุมโต๊ะเล็กๆ เราว่าน่ารักดีนะคะ เอฟ ซี ดูเตียงเขาจัดไว้อย่างสวยงาม โอ้ สะอาดดีมากเลย ดูตู้เย็น ตู้เย็นน่ารักนะ มินิ อันนี้น้อย แต่อันนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย ทีวีนะคะ อ๋อ มีราวตากผ้าด้วย มาแขวนเสื้อผ้า นี่ ตัวนี้เป็นกระจกใส เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน อ๋อ โอ้ โห ดูห้อง มีตัวนี้แล้วรู้สึกว่า ทำให้ดูซอฟต์ๆ นี่ มองเห็นข้างนอกชัดแจ๋วเลยอันนี้อยู่ในห้องน้ำนะคะเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะมีที่กั้น ที่กั้นเป็นห้อง นี่นะคะ เออแล้วตรงนี้เขาเอาไว้เพื่อประโยชน์อะไรเหรอ ตรงนั้นก็เป็นห้องอาบน้ำกับห้องน้ำ เขามีน้ำให้สองขวด สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ก็หลังจากที่เรามาจากเชียงใหม่ หลังจากที่เราแวะกินข้าวตามที่ได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ ไอ้ชายก็ตียาวมาที่พิษณุโลกเลย แล้วเรามาถึง ไม่ได้ดูนะว่าตอนกี่ทุ่ม มาถึงพิษณุโลกเราก็ หาข้าวกินกันนะคะหาข้าวกินเสร็จ หาข้าวกินเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ search หาที่พักนะคะ เอารีสอร์ทใกล้ๆก็พอดีมาเจอ รีสอร์ทพาเพลินเอ้ยพาเพลินรีสอร์ทสิพาเพลินรีสอร์ทนะคะ ห้องก็ดูสะอาดนะคะ เอฟ ซี ที่อารมณ์ให้ดูเมื่อกี้นี้ ห้องสะอาดนะคะแล้วก็ดู ดูแบบเขาจัดห้องน้ำก็สะอาด ราคาก็ไม่แพงนะ เอฟ ซี เอ่อราคาห้าร้อยห้าสิบนะคะต่อคืน ก็จะมีอุปกรณ์อย่างที่เห็นนะคะแล้วก็ คืนนี้เราก็จะพักกันที่นี่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่า ถ้าแอร์ชัยก็อยากให้แอร์ชัยพักผ่อนเยอะๆนะ เอฟ ซี ถ้าแอร์ชัยพักผ่อนเต็มที่แล้ว ก็อาจจะเดินทางกลับกันเลย หรือไม่ก็ถ้าไม่ยังไม่ไหวจริงๆ หรือ ถ้าเกิดเขาอยากพักผ่อนก็เราอาจจะอยู่ อีกคืนนึงน่าจะอยู่นะคะ เอฟ ซี คิดว่าน่าจะกลับเลย ไม่ใช่กลับเลยนะ กลับไปบ้านสวนเลย เพราะเราต้องผ่านจังหวัดเลยอยู่แล้วนะคะ ก็ <laughs> คลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ก็เราไปทำอะไรที่ไหน เราก็จะแอดลอมก็จะพยายามทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ ว่าตอนนี้เราไปทำอะไรอยู่ที่ไหน แต่ก็เสียดายนะคะ เสียดายที่ไม่ได้ไปเที่ยวกับสาวมนกับแอดชัยที่บนดอยอ่างขางนะคะ มาถึงที่แล้วไม่ไปนะ มีแต่คนบอกว่าเสียดายนะ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาเยอะแยะเลยบอกว่าน่าจะไปนะ เสียดายมาถึงที่ พอสาวมนลงมาสาวมนคุยบอกว่าเขาไปนะ โอ้โหซากุระสวยมากเลยนะคะ แล้วก็พาไปดูไร่ชา พาไปไหนบ้างก็ไม่รู้นะ รถที่ที่ว่าเขาให้ขึ้นไปนะ รถที่ว่าเหมาขึ้นไป เขาก็พาไปดูหลายที่ แต่ลอมกลัวนะ เอฟ ซี แต่จริงๆเนี่ยมันก็คงไม่น่ากลัวหรอกเพราะว่าเขาเป็นรถพื้นที่ ถ้าเป็นรถพื้นที่ปุ๊บเขาจะรู้การขับการอะไรประมาณนั้น และอย่างหนึ่งก็ดีที่เอารถพื้นที่ไปเพราะไอ้ชัยก็จะได้พักด้วย พอไอ้ชัยขับมาจากนู่นนะคะ สกลนครก็ มาพิโลกเลย มาพิโลกเสร็จแล้วก็ไปเชียงใหม่กันเลยก็ไม่ได้พักนะคะ ก็แค่พักผ่อนไม่เท่าไหร่เอง ช่วงนอนกลางคืนนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนตอนขากลับเนี่ย ถ้ามีสถานที่ตรงไหนน่าน่าแวะชมอาจจะนะ เอฟ ซี ลองก็ไม่รู้หรอก ไอ้ชัยอาจจะจอดจอดให้ได้ชมความงามของสถานที่ต่างๆหรือเปล่านะคะ แต่ว่า วันนี้แอดลอมก็ไม่ได้ไปไหนกับเขาเลยนะ เมื่อเช้าก็ขึ้นไลฟ์สดแล้วก็อยู่ที่ห้อง นั่งพยายามดูทำคลิปอยู่ที่ห้อง ก็ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้ ด้วยการชมคลิปย้อนหลังนะคะ เอฟ ซี อย่างที่บอกนะ ถึงคนดูน้อยแต่ดูแบบไม่ข้ามโฆษณาดูแบบว่าทุกคนช่วยกันดูบอกดูให้หน่อยนะดูให้ลอมหน่อยนะคะ ก็จะเป็นคลิปคนดูน้อยแต่คลิปที่คุณภาพนะคะ อย่างที่ลอมบอกก็ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ